สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่งเสริมการรับสมัครการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และงานหัตถกรรม ประจำปี 2567 ณ กลุ่มผ้าบาติกสำเภาทอง ตำบลท้ายสำเภา อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช นางวันดีคงคุ้ม พัฒนาการอำเภอพระพรหม ได้ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม สนับสนุนและให้คำแนะนำหลักเกณฑ์การรับสมัครการประกวด ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และงานหัตถกรรมแก่กลุ่มผ้าบาติกสำเภาทอง ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ผลิตชุมชนโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายของอำเภอพระพรหม ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนได้จัดทำโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาและพัฒนาศักยภาพผ้าไทย และงานหัตถกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ พัฒนาผ้าไทยให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น องค์ความรู้ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้ ให้แก่ชุมชน ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่ส่งผ้าเข้าประกวด ได้แก่กลุ่มผู้ผลิต และผู้ประกอบการโอท็อป ช่างทอผ้าทั่วประเทศ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดที่สมัครเข้าประกวด